สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaya and Yayee Channel
Yaya Yayee Channel
วันนี้เราก็จะมา
กิน
ไอติม
ทุกคนอาจจะงงใช่ไหม ว่ามันคือไอติมอะไร แล้วก็จะมาแกะให้ดูกันนะคะทุกคน
ทุกคนคิดว่าเราจะกินไหวไหม เมื่อกี้เพิ่งกินไข่ดาวไปเอง อืม
เออมันหักอย่างนี้เลยทุกคน
นี่ไงทุกคน อืม เราเห็นเขารีวิวกันใน TikTok อ่ะ
มันมีสองชนิดนะคะ เป็นแบบแบบว่าเป็นแบบก้อนอันนี้ก้อนคือไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วก็เป็นแบบ
โอ้ยเย็น
ชีส แบบชีสแบบชีส
ไม่
อันใหญ่มากทุกคนอย่าใจเย็นใจเย็น ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ แล้วก็มากินดูกัน กินอันไหนก่อนสรุป
อันนี้
กินอันนี้ก่อนค่ะทุกคนที่จะให้ดู ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
นี่ ไม่ใช่จะโชว์ แม่ทุกคน เป็นไง น่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ ดูใกล้ๆอ่ะดูใกล้ๆ
หก เลย
ไม่เป็นไรมันมันเดินโต๊ะ
อันทุกคนนะ ชวาบ
ทุกคนทุกคน
อื ม
กินพร้อมกัน
โอ้ มาเลยให้ดู
เอาถุงมาเซเว่นมาดิ เนี่ย มันเป็นถังขยะเราได้นะ
ทั้ง ทั้งหมดในซองเนี่ยนะคะ ก็จะมีสี่ชิ้นด้วยกันนะคะทุกคนอ่ะปิวปิวปิว โดนหน้า
เราจะมากินก่อนพี่เรานะคะ
อืม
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 อร่อยเออ ช่างมัน มีอะไรบางอย่างกระเด็น อืม อืม
เพราะว่าเหมือนจะเป็นคาราเมลกับวานิลาที่เป็นไส้ข้างใน ก็วานิลาคือเรารู้นะว่าคือมันวานิลาแต่ว่าที่มันเป็นสีส้มๆน่าจะคาราเมลหรือเปล่านะ อืม อร่อยอ่ะ เริ่มโอ้ ขอดูเอารอบก่อนนะคะขออ้วกและเอาอ้ม
อืมน้ำลายไหล อืม อ่ะ
อืม
เงียบอ่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน อร่อยแบบ อร่อยมากอ่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย
ชอบก็ต้องมากินอันยักษ์ยักษ์อันนี้อันใหญ่มาก
ไปทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่ท้อค่ะ เราชอบ
เฮ้ยเรามาบี้รวมกันอะอร่อยไหม
ไม่เอา
แต่พี่จะลอง แต่ยังไม่ต้องลองก็ได้เพราะยังไม่อยากทำนี่มันน่าบี้มาก
อร่อยมากอ่ะ
ลองดูดิดูดิเราบี้ให้มันเท่ากัน ไม่ใช่กินแบบนี้เว้ยไม่ใช่กินของเรา
ทุกคนอร่อยมากกักกุง
อืม อืมเอาละก็ต้องมารีวิวตัวนี้กันเลยค่ะ โอ้ย นะคะเป็นไอติมนะคะที่ชื่อว่า Cheesy Bar นะคะไอติม Cheesy Bar น่ากินสุดๆเลยทุกคนแบบว่าเขาก็บอกว่า อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังคน ตรงนี้มีเขียนไว้ว่า ข้างบน
มาทุกคน
เอาอย่างนี้
ดูดิ
อุ้ยมันแบบเนื้อเนียน
อย่ากรี๊ดเดี๋ยวเสียงดัง อุ้ยมันมีแบบนี้มาให้ด้วยอ่ะ
เนื้อมันเนียนมาก อุ้ยมีถาดรอง
เนี่ย
กี่บาทอ่ะ
อ๋อ
เธอบอกเลยสิอันนี้กี่บาท
สี่สิบห้าบาท
อันละสี่สิบห้าบาทราคาถูกแค่นี้ได้ซองใหญ่แค่นี้เอ้ยซองใหญ่แค่นี้คืออะไรวะ อร่อย เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยด้านบนจะเป็น ด้านบนจะเคลือบชีสแล้วก็ รสเอ้ยแล้วก็ข้างในก็จะเป็นรสนมชีสเนียนนุ่มอะไรวะ
อุ้ยอร่อย
มามามาแกะได้แล้วเราหิวแล้ว
เราแกะเราแกะก่อนพี่เราคลุกไอติมเลย
มามามาดมด้วยกันค่ะ ดมดมดมทุกคนดม
เขาดมไม่ได้หรอก
กลิ่นไปถึงไหมกลิ่นชีสที่หอม
มันต้องแบบนี้ไปเลย
มามามา กิน โอ้ป้าแล้วทุกคนทำไมเราลีลากว่าน้องเนี่ยถามจริง ข้างข้างหน้าจะเป็นแบบเคลือบชีสอร่อย ข้างหลังก็จะเป็นแบบ
ขอโทษที่ไม่รีวิวนะคะหิว
วานิลลาไปต่อ เมื่อกี้จะจาม
สวยไหม
ข้างในเป็นรสอะไรอ่ะ ข้างในเป็นรสนม
สวยปะ
แล้วชีสเนียนนุ่ม
สวยไหม
อืม
อร่อย
ชีส
เหมือนไอ้แบบนั้นนะหรือเปล่า
ชีส ทุกคนมันคือชีส
มันไม่ใช่ชีสธรรมดาแต่มันคือชีส อร่อยมาก
อันนี้แนะนำจริงๆนะ ราคาเพียง
สี่สิบห้าบาท
ปิ๊งปิ๊งวิงวิง ตัวจมูก
กินใกล้ๆ อยากบอกว่าอร่อยมากทุกคนไปหาซื้อกันเลย
อืมจริงจะกินคู่กับอะไรก็ได้นะทุกคน หรือว่าจะกินคู่กับอ้า
อื มอร่อย กินกับอะไรก็อร่อย เราพูดไปงั้นแหละไม่เคยกินไอติม
หรือว่าโฆษณาตะวันเนี่ย แล้วก็จะแนะนำให้ซื้ออันนี้นะคะทุกคน อันนี้ หรือให้ดูซองมัน นะคะ เป็น Cheesy Bar นะคะทุกคนก็แนะนำให้ไปซื้อ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะทุกคน
กักกุง
เราจะช่วงเราจะช่วง หรือให้ดูซองก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคน ก็ขอ bye bye ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ช่อง Yaya แอน
Yayee
แชร์
แน
แน
ว
ว
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย